1,800 ว่าติ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อัน
เออค่าห้องละ
มันได้เช่าห้องเดือนละ 1,800
1,800 เจ้าฮู้มื้อนี้มาซ้อมลำมื้อแรก เจ้าฮู้ไปว่าเจ้าออกกับผู้ใด
ไป
เจ้า
ขอกับอัน อำมาตย์ท่าคิด
อ่านเบิ่งบทละติ
ชาคริต
อ่านบทละติ
ท่าดิบ
อ่านบทไป
หูจักตัวนิทานมันสิไปยังไง
เอาเบิดมาหูจักคักหูจักแน่คักแท้
เอาเขาบ่ได้หนังสือละมูแหมบ่มีหนังสือละมูแหม
เจ้าคือหูนิทานบัดนี้
เอามันมีคำบอกอยู่ในที่ว่าไปได้เหรอเนี่ย
เอาก็เราไปน้ำรวจแล้วเนาะ
ปา
ฟังเขาเว้าแล้วก็เดาไปโลด
ด
มันมีบทบึงเว้า
ตัว
เออ
กูเด้
มีฮอดบทว่าวึงพูดผู้นี้
เอาแล้วเขามีหนังสือละมูก็สิเว้าไปหาเทียกันมันก็สิ เว้าไปโลดตัวเนาะ
เออ มื้อนี้เป็นมื้อนัดรวมตัวกัน
ให้เพิ่นบ่เขียนให้ก็สิเว้าบ่ได้ติ ให้ข้อยเว้าซุมอัน
บ่
ให้มันลวง
บ่ให้เว้า
ให้ข้อยลวงไปแล้วก็จังสิเว้าได้เด้คันให้ข้อยต้องอ่านความ นั่นปกติจำบ่ได้เด้จำ ตัวหนังสือบ่ได้เด้ จักเพิ่นสิเขียนสระหยังไว้แถวใด
เออ เจ้าไปเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้
คุมื้อนี่ข้อยก็เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
แม่น
อยู่นำควาย
อยู่นำควาย
หากินนำควาย
หากินนำควายนั่นล่ะ
โอ้
นกเอี้ยงก็มี
มาเลี้ยงควายเช่าบ่
นกเจ้าขาวมาเลี้ยงควายซอยกัน นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเข้า
ควายกิน
ควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโต
เออ
บ้า
หัวโตโตกิโล5 บาท
อืม
เออเพื่อพระเอกทางไหนรับอยู่หั่นวันวัน พระเอกไม่บ่
จักเลย มองจักได้ผู้ใหม่ผู้เก่าผู้ใดเป็นไผเป็นบ่นจักเลย
เอาบ่ฮู้จักเขาไหวก็รับไหวซื่อๆบ่ฮู้จักหยังเลย
ผู้ใดไหว้ก็ไหว้ตัวผู้ใดบ่ไหว้ก็แล้วแต่
พี่น้องเขาจะเว้าหนังสู่ฟัง อัน ผู้ใดมาฉีดน้ำหอมพุดกลุ่มหอมเบิดทุกคนบัดมาฮอดยายเวึงเหม็นแต่แค่วนสาบควาย
แม่น ผู้ใดก็มาหอมแต่น้ำหอมหอมแต่น้ำหอม
เออบัดวึงเขามาได้บัดนี้
มือขมาก็ถึงจะกินควายแล้ว
มันอยู่แต่น้ำกล้วย
เพราะว่า ไปลงเหมือนมุดน้ำน้ำควายแม่ควายลงหนองน้ำก็ลงเล่นน้ำควายสิลอยน้ำตามตามตามน้ำควายแล้ว
เอา ตีเอาไปเลี้ยงอยู่ไส
เออ อย่างอยู่วัด
ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อหน้าเจ้าเอาลงน้ำใส่
ลงน้ำสายวัดนั่นแหละเนาะ
บ่ เพิ่
เฮ้ยน้ำดีกระดอกกระเดีย
อ
ทั้งสิอาบนี่ ขันยากระมุดลงเลยก็คืนกินก็เอี้ยมไปยังโอ้หัวขึ้นมากก็เนาะ ดีกระดอก้
เอ ย
เขาได้บุญเด้
ได้บุญหยัง
เขาไปเลี้ยงควายควายขี่ออกปลาลางไหลมา
กินขี้ควาย
สวบกินขี่ควายมันจะเป็นข้าวเดียวเบิดเอี่ยมมันก็หนี
เจ้า เจ้ากินบ่
ฮะ
เจ้ากินบ่
ข้อยก็ย่านคนว่าข่อยซัวข่อยก็มุดลงเลยข่อยยังคืนกินน้ำมันทั้งไก่พุ่นแล้ว น้ำสะอาดเนาะ
โอ้คือไปเลี้ยงนี่ไปเพื่อแพร่สรรพสัตว์พร้อม
แม่นทำบุญ้เราบ่มีอาหารให้สัตว์เราก็เอาควายไปขี้ใส่
โอ ย
ให้ปลากิน
อืม
ปลาก็ใหญ่ไวไว
เออ โอ้ยยายบึงเล่าอัน ไปเลี้ยงควายอยู่วัดนะคะ
ควาย
ช่วงนี้ก็คืออยู่น้ำควายซื้อควายมาเลี้ยงไว้วัดเลยเอาฮะไปล้ำไปจะเบิ่งควายให้บัดนี้
ก็เพิ่นแหล้ว
<laughs> ซื้อควายพาเลี้ยงที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันว่าสิเอาควายขึ้นรถบัสไปล้ำนำ
แม่น โอ๊ยบัดยามเราบ่อยู่เพิ่นเลี้ยงยามเพิ่นมันก็ให้เพิ่นไปอิสระยามเราอยู่นั่น
มันยามขายได้บัดนี้
ยามขายก็ เพิ่น เราก็เอาเงิน
วัดเครื่องหนึงเครื่องหนึงบอก
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนั่นแหล้ว
<laughs> เฮ้ย วัดเครื่องหนึงกรรมการเครื่องหนึงยายบึงเครื่องหนึง
เบิ่ง เหลือเท่าใดเบิ่งเอาหมด
อืม อยู่แต่วัดแต่ว่าพี่น้องมา ใกล้ๆกับมาเบิ่งโลดไม่บึงอยู่วัดโนนสะแบงนั่นล่ะ
วันนี้ไปไสคันบ่ไปลำ
ผูกไว้รอใส่บัดนี้
ก็มีคอกอยู่เนาะ
เฮ็ดคอกอีกต่างหากน่ะ
เออเฮ็ดคอก
เฮ็ดคอกใส่วัดไว้นั่นน่ะ
ก็ เฮ็ดคอกเอาผ้าแหล่มาอ้อมไว้อย่างดีบ่ให้ยุงออก
<laughs> ย่านยุง
ยุงตัวใดเข้าไปหั่นมีแต่ตัวอ้วนๆพี่ๆยุงนั่น
ย่านยุงออกคอกเต
ย้านยุงออกจากผ้าแหล่ย้านบ่กินควาย
<laughs> มาเด้อพี่น้องมาเบิ่ง ควายแม่ใหญ่บึงสิงามสิดอนส่ำใดตัวงามแต่บ่ซื้อมาเท่าใด
โอ้ยซื้อ60,000
ปาด
ซื้อธรรมดานี่ล่ะ จะซื้อมาเลี้ยงไว้เอาเนาะเอาแนวมันลำหมดปีหมดชาติบ่มีแนวใดก็ได้เท่านั้นล่ะบัดยามเพิ่นได้ขี่รถหรูหราหรูหรากินน้ำมันปืดๆอันนี้ซื้อควายมากินหญ้ากับน้ำปูดๆคือกันนั่นล่ะ
บ่กินน้ำมันพร้อมว่าติ
บ่กินน้ำมัน
บ่ได้เสียเงินเติมน้ำมันซ้ำ
เสียเงินซื้อหัวอาหารให้มันกินนำเล็กน้อย
ตัวใหญ่อยู่บ่พ่อ
กอดบ่หุ้มเบิดแล้วล่ะ ได้ปี
เอาเจ้ากอดเบิ่ง
3 เดือนน่ะ
เจ้ากอดเบิ่งติ
กอดแล้วกอดบ่หุ้มหุ้มแต่ขามัน
ตัวแม่ให้ตัวผู้บัดนี้
ตัวแม่ตั่วเนาะ
โอ้บัดนี้ซื้อเอาลูกมัน
เออถ้าเที่ยสิฮอดปิดวงมันก็สิได้ทับแล้วนะเดี๋ยวนี้มันได้ปีหนึ่งกับ3
อืม
เดือน
อืม
เพื่อเราสิปิดวงมันก็สิได้ทับมันก็สิง่ายขึ้น
อืม
เราก็ยามเวลาเราไปเราก็ซื้อหัวอาหารซื้อรำมาไว้ให้เพิ่นเพิ่นก็สิให้เพิ่นเป็นผู้เอาให้มันกินกะ
อืม
ลำฮอดสิ้นเดือนปั๊บก็ฝากเงินมาให้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อมาให้มันกินสิ้นเดือนมาปั๊บฝากมาให้เพิ่นซื้อให้มันนั่น
อืม อืม โอ้
เราเป็นเงินให้เพิ่นเป็นกำลัง
เพิ่นก็เฮ็ดนำดีอยู่ว่าซั่นเถาะ
เฮ็ดนำดีก็เป็นลูกรักเนาะ
เออ เพิ่นเป็นลูกฮักเจ้าหรือเจ้าเป็นลูกฮักเพิ่น
เพิ่นล่ะเป็นลูกฮักข่อย
<laughs> โอ้เพราะว่าเจ้าเป็นลูกฮักเพิ่น
โอ้ยลูกข่อยอยู่หั่นก็ได้33ปีนึงเนาะ
ติ
เกิดก่อนลูกสาวเกิดรุ่นลูกสาวข่อย
อ๋อ
แล้วก็เกิดรุ่นลูกชาย
อืม
ข่อยบ่มีลูกข่อยก็เลยเอาเพิ่นเป็นลูกฮักเอาเป็นลูกข่อยบ่มีลูก้ชายข่อยเห็นเพิ่นข่อยว่ามันนิสัยคือกันกับลูกข่อยข่อยเลยเอาเป็นลูกฮัก
โอ อืมอืม
มีหยังก็ กินนำกันเพิ่นจะ เพิ่นมื้อใดบ่ยากคันว่ามีงานบ่ได้ก็เพิ่นก็พาไปเที่ยวอยากไปเที่ยวไสเพิ่นกับลูกก็พาไป
อ๋อ พี่น้องผู้ถามข่าวมาหลายสนอกว่ายายบึงไปอยู่ไหนแจ๊กกี้คือบ่เห็นยายบึงแจ๊กเที่ยเขาเอาบ่แม่นเลาเมื่อบ้านติผัดมาบ้านนั่นโนนสะแบงเพิ่นว่าเลาเลี้ยงควายอยู่วัดนั่นเพิ่นว่าอ้าวเอาอีกแล้วบ่ได้ไปหาจักเที่ย
แม่นอีหลีอันนี้คือความจริงเพราะว่า อันเมื่อบ้านนาก็บ่ได้เฮ็ด
เออ
หลาน ยายกับหลานก็อยู่นำกันก็ส่งแต่เงินไปให้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
ให้หลานกับยายซื้อกินสู่กันกิน
เออ
ถ้ามื้อนี้โทรมาว่าปลวกมันขึ้นหม้องครัว เพราะว่ามันมีเสาไม้ต้นหนึ่งอยู่หั่น
อืม อืม
ก็เลยให้ช่างเพิ่นมาเอาเสาออก
อืม
สิต่อเติมอันครัวเฮ็ดครัวใหม่มื้อนี้
อืมอืม
อันเพิ่นก็เลยเทิงเครื่องมือเทิงอัน เครื่องอุปกรณ์กับอันค่าช่างเพิ่นนำขอเพิ่นเลยขออัน14,500
อืม ปาดเออ เสาต้นเดียว
เอาเสาออกบานก็ใช้เสาเหล็กซุมก็เฮ็ดเสริมกันไปแหม
อืม
เฮ็ดครัว
อืม
เฮ็ดไว้ท่าลูกให้หลานหลายเที่ยยามเรามีกำลังหาก็เฮ็ดไว้ต่อไปข้างหน้าของก็สิแพง
หาต่อไปงานเฮาก็หลายอยู่ดอกปีนี้อืม
นั่นล่ะก็เลยว่าเอองานหลายอยู่ดอกภาวนาว่าอย่าเจ็บอย่าปวดใจให้อยู่ดีมีแรง
เออ สาธุ
ให้หาได้เงินได้คำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพี่น้องป้องปายก็หลายแหม
เออ
ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ผู้ไปหาบ่ได้เราก็ได้ช่วยกันไปแหม
เออ
ผู้ไปหาบ่ได้ผู้เราหาได้เราก็หามาให้สู่กันกิน
ข้อยก็คือกันเด้อสาธุ อืม
ถือว่าทำบุญมานำกันมาเกิดร่วมกันแล้ว
อืม
ก็ถือว่าจั่งใดเนาะ
อืมท่อนตัว
ก็เท่านั้นล่ะ
จั่งซั้นล่ะนี่ล่ะพี่น้องก็ล่ะยายบึงเราก็อยู่นี่ล่ะเด้อช่วงนี้ก็คือช่วงซ้อมแล้วก็เที่ยวซ้อมเที่ยวไปเบิ่งควายอยู่จั่งซี้ล่ะ
อันคันเขาพากันกินข้าวก็สิบ่กินดอกข้าวสิไปเบิ่งควาย
<laughs> สิไปกินน้ำควาย
ไปเอาควายเข้าห่มไปเอาน้ำให้ควายกิน
โอ้ยเพิ่นอยากแต่น้ำควายตัวพี่น้อง
ฮักงัวให้ผูกฮักควายให้ผูกฮักลูกให้ตี
เออ
คันมันดังแข็งแล้วก็ตีเอาตีเอาผูกไว้ก็ตีเอาตีเอา บ่แม่นตีให้มันตายตีให้มันหลาบมันจื่อให้มันรู้จักความควายก็ได้
ไปแม่
ฮะ
เขาพากแล้วเด้นี่
ตากแล้วติ
แม่นบ่ แม่นบ่เขาพากบ่
บ่